มาถึงคู่3ครับ ดูแดงก่อนเลยนะครับต่อยกันที่น้ำหนัก107 ปอนด์ นี่ก็มาจากเชียงยืนมหาสารคามนะครับดอกไม้เงิน ศิษย์ดอกไม้ไฟ หลานดอกไม้ไฟครับลูกพี่จ่าตุ๊ รัก ดูน้ำเงินครับน้ำเงินนี่มวยจากกอลันตาครับกระบี่ เป็นไทยสิงห์ป่าตอง เป็นไทยนี่ไทยไม่มีตัวยอยักษ์นะครับ กรรมการห้ามมวยคู่ที่3ใช้กรรมการธนวัฒน์วงศาสาร กรรมการให้คะแนนทวัฒน์รังสียารมณ์เกรียงศักดิ์ทองหงและทาวุฒิปลื้มสำราญ
น้ำเงินคุณสมศักดิ์จุลกะครับ มาถอดมงคลให้กับเป็นไทยศิษย์หนุ่มน้อยครับครั้งสุดท้ายนี่น็อกกุศกรน้อยศิษย์เพชรอุบลที่ลุมพินีในรายการศึกเกียรติเพชรเงินล้านมาแล้วครับ
ครับ
ก็สถิตินี้คือไม่ครบ5ยกหมายถึงคู่ต่อสู้นะฮะ
ครับตอนนี้น่าสนใจครับมวยคู่นี้ แล้วก็ที่กระบี่ที่พังงาภูเก็ตครับช่วงนี้มีสนามมวยที่เปิดสอนให้ชาวต่างประเทศมากมายครับ ตอนนี้มา ติดตามเลยครับยกแรก
อยากให้เห็นนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ดูนะครับกองเชียร์ของเป็นไทยน้ำเงินครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับบันทึกเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ไหว้ครูครับนี่ครับดูครับบันทึกวิดีโอไว้ครับไม่ทราบว่ามาเชียร์โดยเฉพาะหรืออย่างไรครับ
ก็
กอลันตา
ตีตั๋วเครื่องบินมาโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าทางด้านเป็นไทยนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์ป่าตองหรือว่าค่ายศิษย์หนุ่มน้อยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ครับป่าตองก็เป็นหาดป่าตองเป็นหาดที่มีชื่อเสียงของภูเก็ตครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ตอนนี้น่าสนใจครับแล้วดูครับยกแรก มั่นใจครับ <laughs> เจอลูกถีบของดอกไม้เงิน ดอกไม้เงินไฟที่แล้วนั้นถือว่าโชว์ฟอร์มไว้พลิกความคาดหมายเลยครับ ตอนนี้ค่าย ในเครือของจาตุค่อนข้างถูกโฉลกกับช่องเจ็ดครับ
ฝีมือฮะยกให้ที่กางเกงสีแดงครับมวยจากเชียงยืนมหาสารคามครับ ดอกไม้เงินศิษย์ดอกไม้ไฟ
ผมมีโอกาสได้พบนะครับก่อนเวลาถ่ายทอดสดพบกับจ่าตุ ก็ถามว่าเป็นอย่างไรครับศิษย์รักวันนี้2ตัวส่งเข้าประกวดบอกมั่นใจนะครับก็ไปแล้ว1วินครับ
นำไปแล้วหนึ่งวินนะฮะแต่ว่าวินนี้หนักใจหน่อยครับจ่าตุ พลาดไม่ได้แล้วครับซ้ายน็อกขวานับของเป็นไทยนี่พร้อมฮะหลวมไม่ได้หลุดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีสำหรับดอกไม้เงิน
3ครั้งหลังนั้นน็อกยก2 2ครั้งแล้วก็ยก3 1ครับ แม่เกือบไปครับคนหมัดดีเกือบเจอหลังเท้า
กลางน้ำครับไม่ว่ากันนะลูกนี้ครับ
ก็ยังไม่ทันครับ แต่ว่าลูกจังหวะที่ทำท่าจะหล่นและถ้าเกิดว่าก้นหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายแตะพื้นครับ
ครับ
ต้องหยุดแล้วครับ
แต่ว่าถ้ากรรมการต้องเบรกให้ทันด้วยนะกรรมการขวางให้ทันหน่อยให้เร็วหน่อย
แม่ เมื่อสักครู่ก็ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนไม่โดน มันดูไม่ทันนะครับเดี๋ยว
ครับ
หลังโฆษณาขอดูหน่อยว่าโดนหรือเปล่า
อาจจะยั้งครับโดนแล้วอาจจะยั้งไว้ทันก็ต้องชมนักมวยครับถ้ายั้งไว้
ก็ถ้ายั้งก็ต้องให้เครดิตดอกไม้เงินนะครับไม่ซ้ำเติมคู่ต่อสู้ในขณะที่คู่ต่อสู้ล้มลงไปแล้ว
ไปแค่ 50% นะไม่ได้เต็มร้อยนะก็กึ่งจะยั้งนะ ไม่เป็นไรครับมันผ่านไปแล้วถือว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รูปร่างก็ช่วง ความยาวครับดอกไม้เงิน
สูงกว่าเห็นชัดเจนนะครับว่าสูงกว่า
ครับ แล้วผิวก็ประเภทออกทางโน้นเลยครับทางอีสานชัดเจนครับผิวขาวเหลือง
เดี๋ยวกลับมาชมช็อตเด็ดครับโดนไม่โดน กาจะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี1 ตุลานะครับศึก M150 วันทรงชัยพิชิตโลกดูผึ้งหลวงไทยต่อศิลาชัย ขึ้นเวทีเจอกับนักมวยจากฟิลิปปินส์นะครับ คือ มาร์กินมิลแกนนะครับป้องกันแชมป์ WBO Oriental ครับ
มาชมยกที่สองครับ ยกนี้ครับเป็นยกที่น้ำเงินเป็นไทยสิงห์ป่าตองเช็คบินคู่ต่อสู้ ใน3ฟอร์มหลังก็2ครั้งครับ มาดูครับว่าจะทำได้หรือเปล่าวันนี้
ยกแรกนั้นจังหวะยังไม่มีครับดอกเงินก็ยังไม่เปิดช่องให้ออมไว้ก่อนเป็นไทยแต่ว่ายกนี้จะปล่อยหมัดเด็ดได้หรือเปล่าครับ เพราะว่ากันว่าประเภทมวยหมัดนี่ต้นๆนี่เป็นแดนของเขาเลยนะคุณชัยทัศน์ มวยหมัดนี่อันตรายฮะต้นๆครับ
ดูว่าดอกไม้เงินตกใจไหม
โดนชาร์จไปดอกหนึ่ง อาจจะเพิ่มความ เครื่องให้กับเป็นไทยบ้างเล็กน้อยยกแรกคุณธนกร
ตอนนี้พยายามจะเปิดเกมครับเป็นไทย ดูครับจังหวะของ ดอกไม้เงินไม่กลัวเลยครับวันนี้
ดูไม่กลัวครับดูแล้วดูสีหน้าดูแววตาแล้วไม่กลัวครับ ไม่ว่าเป็นไทยจะน็อกมา กี่ครั้งโอ้
โอ้
ลูกนี้ครับ
ไม่กลัวไม่ได้ฮะต้องชกแบบกลัวหมัดไว้ก่อนนะดอกไม้เงิน ถ้าเกิดไปผลีผลามไปดวลหมัดหรือว่าแลกหมัดนี่เข้าทางเขาเลยนะ เข้าทางเป็นไทยเลย
ดูครับเดินเข้าไปกะจะจับจะเสียบครับฉับเหมือนกันโอ้โหไม่เสียบแต่สับครับ ตอนนี้ดูว่าตรงคิ้วครับของดอกไม้เงินเหมือนมีรอยพาดกับคิ้วด้านซ้าย
นี่มีแผลครับ
โอ้ด้านขวาครับไม่ใช่ซ้ายครับ
หัวคิ้วขวา โดนอะไร จังหวะบู๊กันมาสักครู่แล้วครับ ศอกหรือเปล่า
เป็นไทยดูแกใจเย็นครับ จังหวะสองต้องนี่ครับจังหวะสองต่อยเต็มเหนียว
ต้องละเอียดแล้วนะครับ ดอกไม้เงิน เจอของมีคมเข้าไปแล้ว
แต่ละดอกของเป็นไทยนี่หวังผลทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งเป็นหมัด
ดูครับ ซ้ายครับ
นิ่งนะครับเป็นไทย เข้ามวยไม่หลวมด้วย
ไม่ต้องบู๊ใช้สมองนะครับมวยอย่างเป็นไทย
ยังครับยังไม่ได้จังหวะ ยังไม่เข้าจุดเป็นจุดตายของดอกไม้เงินครับ
ช่างภาพส่วนตัวยังบันทึกภาพอยู่ครับเอาทิ้งครับโดนจับขาแล้วเอาทิ้งเลยครับ
เป็นไทยก็พยายามจะให้ดอกไม้เงินนั้นเดินเข้ามาเมื่อไม่เดินแกก็เตะซ้ายก่อนเลยครับ
โอ้โห ต้องหายใจยาวเลยครับดอกไม้เงิน
มวยจากเกาะลันตานะครับเมืองท่องเที่ยวของฝรั่ง ฝรั่งก็ไปได้ครับคนไทยก็ไปดี
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยซ้าย
มาเปลี้ยเปลี้ยเปลี้ยเลยครับ
ดอกเป็นไทยนี่เสียงดังฟังชัดครับ
ช่องเจ็ดสีร่วมกับ Galaxy Boxing Promotion ครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวตลาดเตียกุยหวดบางบ่อสมุทรปราการนะครับเป็น มหกรรมมวยโลก WBA พิทักษ์สันติราษฎร์ถล่มบัลลังก์โลกนะครับก็ สดตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับท่านผู้กำกับบางบ่อครับ พันตำรวจเอกฐานุพงษ์พรหมสวัสดิ์กุลจัด พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่นแหละครับจัดเป็นศึกใหญ่ของวันตำรวจที่บางบ่อ
ครับวันนี้สองคู่สองคนก็แตกทั้งสองคนกับทีมงานจ่าตุ มาดูครับว่าเกมนั้นจะเป็นเหมือนคู่ที่แล้วหรือเปล่าครับ
จากมุมแดงดอกไม้เงินครับจากเชียงยืนมหาสารคามน้ำเงินเป็นไทยครับจากเกาะลันตาใหญ่จังหวัดกระบี่
โอ้โหบวกศอกนะครับ ดอกไม้เงินเจ้าศอกบวกกับหมัดเอาแล้วครับ
มันสุยไปสุยมาฮะ
ไม่กลัว
มันไม่จับเป้าหมัดของเป็นไทย
นี่กะแลกแบบได้เสียไปเลยนะครับจาตุคงสั่งอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อนจาตุสั่งเข้าใกล้แล้วฟันศอก
โอ้โห ก็ต้องวัดกันที่ใจครับหัวใจของดอกไม้เงินแล้วครับ ดูครับหมัดลองไม่ได้ครับของเป็นไทย ห้าไฟหลังนี่ไม่มีคำว่ารอดถึง5 ยกเลยคู่ต่อสู้ครับตอนนี้
ดูนะครับ เมื่อเกมเปิดอย่างนี้แล้ว แตกหักไม่แตกหักตามเลยครับ โอ้โห
โอ้โหแต่เบิ้ลฮะ
3-4 ฉาก
โอ้โหแล้วดูครับ เหลี่ยมมวยก็ใช้ได้ครับแต่ว่าต้องดูครับกำลังครับเป็นอย่างไร
แม่กล้า กล้าอย่างนี้น่าคิดนะครับดอกไม้เงินโดนแล้วครับ
โอ้หมัด จังหวะเหลี่ยมครับ สารพัดเลยทางด้านเป็นไทยแต่ว่า โดนเข่าโยน
กล้ามากครับดอกไม้เงิน เสี่ยงเลยครับ
ก็ต้องเสี่ยงอย่างนี้แหละครับ
เสี่ยงเข้าไปเลยครับ
แล้วกับมวยหมัดนี่อยู่ห่างอันตรายครับ อยู่ในรัศมีหมัดนี่อันตราย
โอ้แต่เตะซ้ายแรงมากครับเป็นไทย ติดแล้วตีไหมเสียบ
โอ้
ตีไม่ตีระวังครับ โดนเสียบแล้วครับ โอ้หมัดซ้ายต้องระวังครับ
นี่ครับเหลี่ยมไม่ง่ายครับเตะรวบเห็นกวาดลานไปข้างล่างเลย
ตอน ต้องไม่ลืมครับต้องไม่ลืมว่าแผลที่แตกอยู่ต้องไม่เปิดกว้างนะครับเลือดเข้าตาครับ
เกมทรงนี้ครับเป็นไทยในเลือกเลยครับ เป็นเกมเลือกเลยว่าจะออกแข้งออกหมัดเนี่ยตอนนี้ถีบครับ
โอ้โหก็หลากหลายครับโดนครับเข่าขวา แข้งคืน
ช้าไม่ได้ครับดอกไม้เงินถ้าเดินช้าเนี่ย เกมลำบากเลยครับถ้าเดินช้าครับ
จับไม่ติดก็ลำบากครับถ้าจับแล้วติด ได้ลุ้น โอ้ศอกเตะซ้าย หมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้ายเดินแทง เดินต่อครับ ไม่กลัวแล้วครับ
กองเชียร์ของดอกไม้เงินนี่รอเฮอยู่แล้วครับ ออกอาวุธมาในเสียงเชียร์ให้กำลังใจ
เอาทิ้ง
โอ้ ความเก๋าครับเก๋ามากครับเป็นไทย
เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะ
ก็ฝึกมวยซ้อมมวยครับฝรั่งก็ไปซ้อมที่ค่ายเยอะ วันนี้เลยโชว์ครับ
ให้น้ำทำการบ้านเดี๋ยวกลับมาสู้กันใหม่
เข่าเริ่มแรงขึ้นมาครับดอกไม้เงิน ไปดูกันที่เกียรติเพชรครับอังคาร 28 กันยายนที่ลุมพินีครับ ก็เป็นศึกเงินล้านอีกไฟที่น่าสนใจเลิศเพชรสทม่อนโพทองเจอกับรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์เพชรมหาชนศิษย์น้องแบงค์กับมาประลองตะวันแดงขอนแก่นเก่งกาจสโชคจิตชัยกับขุนศึกเล็กออกขวัญเมืองนพเก้าจิตเมืองนนท์กับเด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์แล้วก็ยอดไอแอดครับคทาเพชรสสุริเดชกับแม็กนัมศักดิ์บุรีรัมย์
ยกสี่ครับตามต่อจับตาดูให้ดีครับ
ครับ ก็ส
ยกที่แล้วยังไม่แตกยังไม่หักยกนี้มีแตกมีหักไหมครับ
ามยกที่ผ่านมาทางด้านเป็นไทยนี่ไม่ได้มาหมัดอย่างเดียวนะ มีแข้งมีเหลี่ยมมวยมาช่วยแต่ว่าตอนนี้ ทางด้านดอกไม้เงินนั้นบุกหนักเลยครับพยายามจะ ออกแข้งนำเป็นใบเบิกทาง จะทำได้หรือเปล่า
เอาละครับอาวุธยาวมาแล้วครับ เสริมแล้วครับเสริมอาวุธยาวครับดอกไม้เงินแข้งขวา เมื่อก่อนจะได้ยินครับซ้ายยาวซ้ายยาวก็รุ่นดอกไม้ป่าได้แหละครับแต่ตอนนี้ มาเป็นดอกไม้เงินขวายาวขวายาวบ้างแล้ว
กลับจากซ้ายตกขอบมาเป็นขวาตกขอบก็แข้งขวาครับคนละที มาเล่นวงนอกครับวงนอกก็ไม่เสียเปรียบครับตอนนี้ดอกไม้เงินแข้ง
จังหวะ แก้เกมมาเล่นจังหวะดวลแข้งกันครับของดอกไม้เงิน มีแข้งขวาเป็นไทยนะมีแข้งซ้ายครับ
ดูแล้วเป็นไทยเจอขวายาวเดินไม่เป็นเหมือนกันนะครับ โอ้โห ลูกนี้ตามน้ำโดนเลยยุ่งเลย
มาเล่นจังหวะฝีมือวงนอก
โอ้มวยเข่าครับกลับมาเป็น มวยใช้อาวุธนอกคือขวายาวน่าคิดเหมือนกันนะครับ สำหรับเป็นไทย
ดอกไม้เงินนั้นต้องขยันนะครับ
โดนอีก
ต้องขยันนะ ไม่เตะทีเดียวแล้วถอยต้องขยันต่อเนื่องฮะ
เตะขวาได้นะครับดอกไม้เงิน อ้าวเตะเข้าตัวเองล้มอีกโอ้โหแม่ดอกไม้ป่าครับอยู่ข้างล่าง
ดอกไม้ไฟครับกับเด็ดดวงอยู่ข้างบน
เด็ดดวง
ตอนนี้ครับก็ จังหวะนี้ครับ ก็ต้องชิงจังหวะครับออกลูกเตะนั้นไม่เป็นรองครับดอกไม้เงินเพียงแต่ว่า ต้องดูครับยกที่ผ่านมาเกมเป็นอย่างไร
ต้องต่อเนื่องหน่อยจะดีมากเลยทั้งนั้นดอกไม้เงินครับ แต่ยังตัดสินใจกล้ากลัวอยู่ นี่ครับขวาจะเตะแรงฮะ
ขวา เข้าไม่เข้าเสียงเชียร์มาตลอด <laughs> โอ้ยกนี้เห็นอย่างเดียวคือขวายาวขวายาวครับอย่างอื่น เก็บไว้หมดเลยครับไม่ใช่
ขวาจะเตะดีฮะน้ำหนักก็แรงฮะ
อ้าว แม่คอ เป็นไทย ช่างภาพยังตามถ่ายอยู่ครับช่างภาพส่วนตัว
ถือว่าเกมดอกไม้เงินนี่เริ่มมีเฮแล้วทางด้านกองเชียร์
แม่ถ้าหากว่าเตะสวยๆอีกสักสองดอกมันเป็นเรื่องเลยครับ
โอ้ แม่ไม่ทันลูกนี้
จัดวันโอโฟบิสเนสแอนด์รีเครีเอชั่นและช่องเจ็ดสีครับ ขอเชิญร่วมแถลงข่าวเปิดตัวนักมวยมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่11ครับพฤหัส23 กันยาที่ห้องบุงาโรงแรมเรดิสันพระราม 9 11 นาฬิกาครับไปกัน
ก็เชิญสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ยกสุดท้ายคู่ที่3ถือว่าเป็นรองคู่เอกครับ เกมดอกไม้ไฟนี่หันมาชิงจังหวะเตะขวาโต้เตะโอ้แข้งซ้ายของเป็นไทยฮะ
ก็กองเชียร์ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กของดอกไม้เงินก็เห็นว่าเตะขวาในยกที่แล้วนั้นทำได้ก็สั่งแผนเดิมครับ
ครับแล้วก็ยกนี้ครับ โดนครับแข้งซ้าย ตีมาก็ตีครับได้ด้าน
ขวางไว้
ก็ ยังต่างคนต่างได้ครับ ยังต้องว่ากันต่อ
เกมเป็นไทยนี่พยายามคุมสถานการณ์ให้ได้แล้วครับ จังหวะเตะซ้ายปล่อยแต่ละดอกก็ต้องชัวร์ฮะแต่ว่าดอกไม้เงินก็จะปล่อยแข้งซ้ายเหมือนกันฮะ เบียดเข้าไปใกล้ๆครับตัดสินใจไปแล้วติดบัง
โดนไม่โดนแต่เสียงเชียร์นั้นเยอะจริงๆ อ้าวโอ้โดน เป็นไทยโดนครับ
เป็นการไม่เปิดโอกาสให้ดอกไม้ไฟเตะข้างเดียวฮะ พอจังหวะปล่อยแต่ละดอกดอกไม้ไฟดอกไม้เงินนี่เตะแรงครับ
โอ้ยครับดูครับแข้งขวาเตะได้ครับ
แม่
โอ้โหเอาครับ
เม็ดนี้ครับ
ค่อนข้างมั่นใจแล้วครับตอนนี้
แน่นนะครับ
ดอกไม้เงิน
มันคือว่าเตะได้เนื้อได้หนังนะครับ
โอ้นี่ครับ ถ้าหากว่าโดนอีกสักครั้งนะครับเสียงเชียร์จะเฮยาวครับ
อยู่
ดูครับได้ไม่ได้แข้ง
ที่จังหวะแล้วครับ ใครหลุดใครหลวม มีแทงเขาไว้
แต่ว่าลูกเข่าลูกนี้ครับ เกือบไปครับ
เป็นไทยก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำครับยังคุมสถานการณ์คุมเกมไปเรื่อยๆฮะคอยโต้คอยบังจังหวะสอง
ครับก็ขออีกดอกเดียวครับดอกเดียวครับ
ดอกไม้เงินครับ
ดอกไม้เงิน
ดอกไม้เงินก็ขอดอกเดียว
ดูครับแต่ว่าดอกเดียวนี่หมายถึงว่าต้องไม่ให้เขานี่ครับโอ้โหแข้งนี้แต่ว่าคืนครับ
โดนอีก มาโอ้โหจาตุ ดีใจอย่างก็ได้แก้วครับ จาตุแข้งนี้โอ้โห
โอ้โหเอาครับ
ดูกองเชียร์ของจาตุครับ
กลายเป็นเกมวัดใจกันแล้ว
ไม่เอาแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับแต่ว่า
ดีใจอย่างได้แก้วครับ
โอ้โหเอาครับนักมวยก็คงไม่เข้าแล้วครับอย่างนี้
โอ
ทางฝั่ง้น้ำเงินก็โบกมือกันเลยครับนี่ครับ
ดูครับฝั่งนี้ฝั่งน้ำเงิน
กองเชียร์ครับ
เป็นไทยก็มั่นใจฮะ
ก็ดูเฉยๆ ไม่ออกอาการไม่แสดงอาการใดๆ
วัดใจไปที่กรรมการทั้งสามท่านอีกแล้วครับคู่นี้โอ้ลุ้น
เอาครับยืนระยะค่อนข้างห่างครับ ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยแล้วก็จบยกสุดท้ายครับ
เอาแล้วครับ
โอ้
โอ้โหเอา
ถือว่า
มี
ครับเดี๋ยว เหนื่อยตอนออกคะแนนครับจะออกมาอย่างไร
ถึงลุ้นครับถึงลุ้นว่ากันว่าถึงลุ้นเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ กรรมการธนวัฒน์วงศาสารต้องขยับกางเกงเลยครับ
ดูคะแนนครับท่านแรกถาวุฒิปลื้มสำราญท่านที่สองเกรียงศักดิ์ ทองหงส์สุดท้ายธวัฒน์รังสียารมณ์
เอาครับ ค่อยๆช้าๆครับดูช้าๆชัดๆแล้วก็ผ่านครับ
หันไปทางไหน
ดอกไม้เงินศิษย์ดอกไม้ไฟครับ2วินจาตุครับวันนี้
แม่ขวายาวขวายาว ขวายาวออกฤทธิ์นะครับ สองยกนั้นอย่างอื่นแทบไม่เห็นนะครับขวายาวขวายาวตลอดนาดีตนั้นได้ยินแต่ซ้ายยาวซ้ายยาวจากปอพงสว่าง โอ้โห
ก็หยุดสถิติชนะติดต่อกันหลายไฟครับ
รับรางวัลครับ บริษัทเทวพักเดียวแล้วครับ